ปลาช่อนเผากับปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์วันนี้นะคะเราก็มีประเด็นฮอตประเด็นร้อนมาคุยกัน
ประเด็นอะไรคะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยสงสัยจะตกข่าวแล้วล่ะ
แน่นอนว่าตกข่าวแน่ๆ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องชิมอาหารที่อยู่ข้างหน้านี้ก่อน เพราะว่าประเด็นของเราอยู่ในอาหารนี้
อือหืออาวุธเลยค่ะ
เตรียมอาวุธค่ะ
มันเกี่ยวกันเหรอเนี่ยไม่เข้าใจ
พร้อม
มันจะเป็นยังไงมากเลยอ่ะ
แน่นอน
ตีต้องมีข้าวเนาะชิมไม่ต้องใช้ค่ะ อร่อยมากๆค่ะใช่อร่อยมากเลย
มา
ถ้าอร่อยอย่างนี้ มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ
สงสัยใช่ไหมล่ะว่า อาหารที่รสชาติดีเยี่ยมขนาดนี้ จะมีอะไรอยู่ข้างใน หลายคนคิดว่า อาหารอร่อยๆต้องใส่ผงชูรส แต่จริงๆแล้วถามว่าผงชูรสมีส่วนไหม มีส่วนค่ะ
พูดว่าอาหารอร่อยเพราะผงชูรสถูก เพราะผงชูรสมีสารเคมีไปกระตุ้นต่อมรับรสในลิ้น ทำให้รู้สึกเหมือนอาหารอร่อยขึ้น ความอร่อยลิ้นที่ว่านี้ดูจะไม่คุ้มกับพิษภัยที่ได้รับ โดยเฉพาะคนที่แพ้ผงชูรส หากกินเข้าไปมาก จะมีอาการชา ร้อนวูบวาบที่ปาก ลิ้น ใบหน้า ต้นคอ หน้าอก บางรายจะมีผื่นแดงขึ้นตามตัว แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก สำหรับคนที่กินแล้วไม่แพ้แต่กินเป็นประจำ ในระยะยาวจะก่อให้เกิดผล คือจะทำลายสมองส่วนควบคุมการเจริญเติบโต ทำให้เติบโตช้า ปัญญาอ่อน ระบบสืบพันธุ์ผิดปกติ ทำให้เป็นหมัน ทำลายระบบประสาทตา ทำให้ตาบอดได้ เป็นตัวทำลายกระดูกและไขสันหลัง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผลิตเม็ดเลือดแดงในร่างกาย ทำให้เป็นโรคโลหิตจาง ลดวิตามินในร่างกายโดยเฉพาะวิตามิน B6 ทำให้ร่างกายผิดปกติ และเป็นโรคผิวหนังได้ง่าย ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะอาหารใส่ผงชูรสที่เอาไปปิ้ง ย่าง เผา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสารก่อมะเร็งได้ เป็นอันตรายต่อลำไส้ใหญ่ ตับ และสมอง ยิ่งสตรีที่ตั้งครรภ์ รับประทานอาหารใส่ผงชูรสมากๆ อาจจะได้ลูกที่เป็นปากแหว่ง หูแหว่ง แขนขาพิการ เพราะลูกได้รับอาหารจากแม่อีกทีหนึ่ง
เอ๊ะแล้ว อย่างนี้ มันผลิตมาจากอะไรล่ะคะ
อืม
ทำไมมันถึงได้แบบพิษภัยมันถึงได้เยอะอย่างนี้
อย่างนี้นะคะผงชูรสนี่ค่ะทางรายการได้เตรียมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยว
อืมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าผงชูรสเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผงที่เจือปนในอาหารนะคะเพื่อให้เพิ่มรสชาติของอาหารผงชูรสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันผลิตมาตั้งแต่ปีพศ 2451 แล้วโดยศาสตราจารย์นะคะ
เก่ามาก
โอ้นานมาก
ดร คิคุนาเอะนะคะอิเคดะนะคะเป็นอาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยโตเกียวอิมพีเรียลนะคะประเทศญี่ปุ่นเขาค้นพบว่าผลึกน้ำตาลนะคะที่สกัดจากสาหร่ายทะเลที่ชื่อว่าคอมบุเคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยเลยอ่
สาหร่ายคอมบุอ่ะ
ไม่ได้ยินเลยเนาะ
ะ
เหรอคะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้ยิน
เนี่ยเขาบอกว่ามันคือกรดกลูตามิกจริงๆแล้วไอ้คอมบุเนี่ยมันคือกรดกลูตามิกแล้วเมื่อลองชิมก็พบว่ามีรสชาติใกล้เคียงกับซุปสาหร่ายทะเลของญี่ปุ่นอะที่แบบญี่ปุ่นเขาชอบทานซุปสาหร่ายทะเลกันใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อฉันเคยทานค่ะมันอร่อยมาก
คะอืม จริงเหรอคะใช่รสชาติเดียวกันเลยเขาบอกว่า รสเราเขาจึงตั้งชื่อไอ้กรดกลูตามิกนี้ว่า
อ๋ออูมามิ
มามิค่ะใช่
โอ้โหเข้ากันได้ดีจริงๆกดที่
กฎที่คุ้นเคยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการจดสิทธิบัตร
คุณเคย
ในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรกนะคะภายใต้บริษัทที่ชื่อว่าอายิโนโมโตะค่ะ
บริษัทนี้นี่เองตอนนี้มันขึ้นชื่ออยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ฉัน
ค่ะ
ใช่ดัง
ว่าแล้วเชียว
แล้วรู้ไหมคะว่าอายิโนโมโตะแปลว่าอะไร
นะ
แปลว่าอะไรคะ
อายิโนโมโตะนะคะแปลว่าแก่นแท้ของรสชาติค่ะ
อือหือเข้าถึงมาก
มันเข้าถึงแก่นแท้จริงๆเลยนะคะ
ใช
ใช่แก่นแท้ของ
เนี่ย
่
รสชาติ
อย่างนี้นี่ชวนเชื่อหรือเปล่าคะ
เฮ้ยแล้ว
ไม่ชวนเชื่อค่ะ
เอ๊ะแล้วเขาบอกว่าผงชูรสเนี่ยมาจากการหมัก อันนี้จริงหรือเปล่า
เท่าที่ดิฉันทราบนะคะแล้วก็จากการศึกษาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงค่ะเป็นกระบวนการหมักเหมือนเบียร์เหมือนน้ำส้มสายชูหรือว่าโยเกิร์ตเหมือนกันเลยค่ะ
ใครตอบเราได้บ้าง เอาเบียร์ใส่แทนนะคะต่อไปแหม
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ค่ะก็คือจริงๆแล้วจะเริ่มจากกระบวนการย่อยแป้งมันสำปะหลังก่อนโดยกระบวนการทางเคมีโดยใช้กรดกำมะถันหรือว่ากรดซัลฟูริกนะคะที่อุณหภูมิ
อืม
130 องศาเซลเซียสจนได้สารละลายน้ำตาลกลูโคสออกมานะคะจากนั้นยังไม่พอเอาไอ้กลูโคสเนี่ยไปผ่านกระบวนการหมักโดยใช้ยูเรียแล้วก็เชื้อจุลินทรีย์นะคะจนได้แอมโมเนียกลูตาเมต
ได้แล้ว
อืม
ยังไม่จบค่ะ
มัน
มัน
ยาว
ยาวนานม
เยอะมาก
มาก
าก
ใช่ จากนั้นก็ส่งผ่านกระบวนการเคมีต่อนะคะ โดยใช้กรดเกลือหรือว่ากรดไฮโดรคลอริกนะคะ
นะ
ค่ะ
จนได้เป็นกรดกลูตามิกนะคะ แล้วก็ยังไปผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์
กว่าจะได้กิน
จนได้ยังไม่จบค่ะ
คุณคะมันจะมีสารตกค้างหรือเปล่าฉันเริ่มกลัวแล้วนะคะเนี่ย
ตาย
น่ากลัวมาก จนได้สารละลายผงชูรสแบบหยาบๆนะคะ จากนั้นก็เอาไปฟอกสี
อะไร
จนสารละลายผงชูรสใส พอใสปุ๊บขั้นตอนสุดท้ายรู้ไหมคะอะไร
อะไรอะคะ
เอามันมาตกผลึกไงคะผงชูรสที่เรากินคือผ่านการตกผลึกแล้ว
โอ้ย คือทำมาทั้งหมดนี่กินไม่ได้
โอ้โห
รอตกผลึกอีก
ใช่ ต้องรอตกผลึกถึงจะเอาไปใช้ได้โหนานมากค่ะ
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะเนี่ย สุดยอดมาก
แล้วนี่เขาบอกว่า
คนคิดเก่งเลย
ขนาดทำยากขนาดนี้ยังมีปลอมด้วยนะคะผงชูรสแท้ผงชูรสปลอมเนี่ยโอ้โหไม่เราจะไปรู้ได้ยังไงจริงไหมว่าแยกยังไงอะไรยังไง
ใช่
ไม่ยากเลยค่ะอีฉันศึกษามาแล้ว
อ่า
เนี่ย
นี่นะผงชูรสแท้นะคะมันผลิตจากแป้งมันสำปะหลังใช่ไหมคะ หรือว่ากากน้ำตาลเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยต้องเป็นผลึกสีขาวขุ่น
อืม
รูปร่างเหมือนกระดูกไม่มีความวาวแบบสะท้อนแสง
อืม
มีรสชาติคล้ายเนื้อต้ม
เนื้อต้ม
ใช่ค่ะส่วนผง
ใช่
ชูรสที่มันปลอมเนี่ย
แยกยากนะคะเนี่ย
มันจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเช่นแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ
แล้วอย่างนี้เวลาไปซื้อนี่ดิฉันต้องเอาถุงมาเว็บเว็บเว็บดูไหมคะ
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
มันมีวิธีตรวจสอบไหมคะ
วิธีตรวจสอบเนี่ยนะคะมันก็มีนะคะก็อย่างเช่นแบบ เอาผงชูรสเนี่ยไปใส่ในช้อนแล้วก็เอาไปเผา
อื
อ๋อ
ถ้า
ม
วิธีนี้
เผาไหม้แบบได้เถ้าถ่านเป็นสีดำเนี่ยแสดงว่าผงชูรสนั้นอะเป็นผงชูรสแท้ค่ะ
อ๋อ
ละเอียดมากแล้วถ้ามันปลอมล่ะคะ
ถ้ามันปลอมนะคะมันก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆที่แบบว่าเผาไม่ไหม้เนี่ยออก
อ๋อ
แสดงออกมาให้เรา
มันยังอยู่เป็นสีขาว
เป็นสีขาวๆปะ
ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เคยทำการทดลองนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เคยเรียน
ใช่ค่ะ
ว่าแล้วเชียว
มา แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยดิฉันว่ายากของคุณอะตรวจสอบลำบากมากเลยเอาวิธีของดิฉันดีกว่า
อ้าว
วิธีอะไรคะ
ง่ายๆมากเลยสังเกตถุงสิคะมันมีชื่อไหมมีวันเดือนปีไหม วันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ผลิตง่ายสุด
ค่ะ
ตายแล้วฉันก็ลืมถาม
เวลาไปดูตามร้าน นะคะ
แย่จังเลยโอ๊ยตายแล้ว
ค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่เวลาที่คุณจะเลือกกินอาหารจะเลือกร้านอาหารแต่ละที่ต้องศึกษาดูให้ดีต้องเลือกร้านที่มั่นใจถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารร้านที่เขาใส่ผงชูรสเขาก็คงไม่ได้บอกคุณนะคะว่าเขาใส่หรือไม่ใส่เพราะฉะนั้นเราทำเองดีที่สุด ค่ะ
เฮ้อกว่าจะทำอาหารเองนี่มันนานนะคะ
ลำบากจริง
ทำผงชูรสก็นานกว่าทำอาหารนะคะ
เดี๋ยวนะคะดิฉันมีข้อ
อย่าไปกินมันเลยค่ะ
ลำบากจังเลย
สงสัย
ค่ะ
อาหารประเภทไหนบ้างอะคะที่เขาใส่ผงชูรสลงไปเยอะๆอะแบบอาหารแบบไหนบ้างอะคะ
อ๋อ ก็จริงๆมันก็ใส่ได้หลายชนิดนะคะมันก็ใส่ได้ทุกชนิดเลยทั้งทอดนึ่งต้มย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใส่กันหรือว่า
อืม กินทุกอย่างเลย
อาหาร
แย่จังฉันกินทุกสิ่งเลยค่ะเนี่ย
จีนอาหาร อาหารจีนอาหารไทยหรือแม้แต่ขนมก็ยังใส่นะคะ
ฉันรู้แล้วค่ะ
แต่ถ้าขนมยังใส่
นี่ไงคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โอ้ใช่
ใส่แน่ๆ
โอ๊ยตายเลย
จริงด้วยเยอะ
เลย
ชีวิตเด็กหอนี่แบบ
มาก
ใช่ไหมคะ
น่าอนาจใจนะคะกินแต่แบบเนี้ย
ใช่
เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาที่เรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าไปแล้วเรารู้สึกเฮ้ยลิ้นชาแต่ตอนกินใหม่ๆก็แซ่บ
ลำบากอ่ะ
อร่อยเนาะ
ค่ะ อร่อย
แซ่บ
ใช่
ถึงว่ากินเสร็จต้องหาน้ำกินแบบมันคอแห้งมากลิ้นก็ชาอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
โล่งใจไป
เพียงแต่เราหยิบยกประเด็นวันนี้มาเพื่อที่ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าผงชูรสนั้นมีโทษมีประโยชน์อย่างไร
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้
รายการของเรานะคะก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ละกันแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะยกเอา อย่างอื่น
ประเด็นเด็ด
ประเด็นร้อนๆอย่างอื่นเนี่ยมาพูดกันอีกนะคะ
ใช่ สำหรับวันนี้พวกเราสี่สาว แซ่บเวอร์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
แซ่บเวอร์ สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ